ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HERO เกรียน Spotlight แล้ววันนี้คุณอยู่กับ Sinestrea ฮีโร่ประเภทชุดนอนไม่ได้นอน skill ติดตัวง่วงก็ไปนอน ตอนน้อง Sinestrea ต้องการเลื่อนจอไปดูสถานการณ์ต่างๆ หากน้องไม่ค่อยมีสติ แล้วกดเลื่อนจอพลาดไปโดนปุ่มพิเศษนี้ขึ้น เธอจะทำการฆ่าตัวตายทำให้เราได้มีเวลาพักผ่อนระหว่างรอเกิดในทันที skill หนึ่งยังไม่ได้นอนเลยจะ8โมงเช้า เนื่องจากน้องยังไม่ได้นอนเลยมาเป็นเวลายาวนาน หากน้องกดใช้ skill นี้ น้องจะทำการยืนหลับนิ่งทิ้งเพื่อนพ้องในทันที แล้วจากนั้นทั้งเกมเธอจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย skill ต่อไปลังเลใจตีใกล้หรือตีไกลดี แต่เดิมทีน้อง Sinestrea เป็นฮีโร่ตีใกล้ แต่ถ้าหากว่าเธอกดใช้ skill นี้ เธอจะเปลี่ยนตัวเองเป็นฮีโร่ตีไกลในทันที แต่ถ้าหากว่าเธออยากกลับไปตีใกล้อีกครั้ง ก็สามารถเดินเข้าไปตีระยะประชิดได้เลย หรือเธอจะถอยออกมาหน่อยเพื่อเปลี่ยนเป็นตีระยะกลางก็ตามแต่ใจต้องการ ประโยชน์ของมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย Ultimate Skill ยินดีที่รู้จัก เมื่อทีมของเธอกำลังจะพ่ายแพ้ เธอจะเลือกใครสักคนหนึ่งจากฝ่ายตรงข้าม ขอจับมือแสดงความเป็นมิตรต่อกัน แต่เหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่สนใจฆ่าเธอแบบไร้เยื่อใย จากนั้นก็ให้มันเป็นไปตามกรรม ขอนอนจับมือเฉยๆ สัญญาว่าจะไม่ทำอะไร และนี่คือ Sinestrea